วันนี้นะคะเคจะมารีวิว หุงข้าวด้วย หม้อข้าวหนึ่งลิตร ซื้อมาใหม่ค่ะ ยี่ห้อ Otto เอ่อ หนึ่งลิตร มองว่าเล็ก แต่ว่า เรา ความจุเขาอะเยอะ ความจุเขาเยอะนะดูสิคะ เนี่ย กินไม่หมดนะ สามสี่คนก็กินไม่หมด เพราะว่าวันนั้นเคลียร์เคลียร์ลงหุงดูแล้ว เอ่อ สี่คนกินไม่หมด ห้าคนด้วยซ้ำ มันมองเหมือนเล็กอ่ะแล้วลูกสาวว่า เอ๊ะมันมันจะพอกินเหรอแม่หม้อหม้อกระติดเดียวเอง แม่เออเคลียร์ก็บอกว่าพอค่ะ พอ อะไรเขาเรียกว่าอะไรนะ กล่องข้าวน้อยค่าแม่เหรอ เนี่ย แล้วเคลียร์ก็หุงข้าวไรซ์เบอร์รี่ ข้าวไรซ์เบอร์รี่ ข้าวไรซ์เบอร์รี่ด้วยหม้อใหม่ค่ะ ของ Otto หม้อขนาดความจุหนึ่งลิตร